ร้อยชั้นมาอะไรนั่นแหละหน่วงชิบหายบางจังหวะ
ถึงไหนละ
ผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้พี่น่าจะยี่ยี่สิบห้าสามสิบเองมั้ง
โอ้โห
โอ้โหขึ้นไปสามสิบเลยเหรอเก่งจัง
รีบอะคน
ผมวิ่งหน้าตั้งอะพี่
เนี่ยคนเรารีบอะ
นู่นนู่นนู่นไปบอกคนนู้นนู่นคุณภาคภูมินู่น
อะไรคุณอะไรนะ
รีบชิบหายวันนั้นอะ
ถ้าคุณจบแล้วเหรอ
เล่นไปไกลกว่าหัวไกลกว่าเยอะเลยอะ
โอเค นี่จะเปิดแล้วนะ
เอาเลย
อือฮึ
ออส
ไปเลยแล้วกัน
อันนี้ใช้แบงบูอะไรสายฟ้าเหรอมียัง
มีแล้วผมมีแล้ว ผมมีแต่แรกแล้ว
ไม่
แต่ตัวสี่ดาวรอบนี้ไม่น่าลุ้นเลยมีแต่ตัวแบบอ่อย
สี่ดาวผม เอ็ม หก หมดแล้วอะเนี่ย
ๆเหมือนกังพี่ตั้งใจแล้วเดี๋ยวพี่จะเปิดไลท์ไลเตอร์
อีก ไม่ได้
อันนี้ปล่อยอยากรู้มันมีดูยังไงเพราะว่าแบบมันได้ก่อนนอกจากแบบเป็นช็อตขึ้นเอสหน้าจอมันจะเป็นแปลกๆเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะสั่นยังไง เออ
มันจะอยู่ตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย
แป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ มันจะสั่นกว่านี้
ไม่ใช่ อืม ไม่ใช่ อุ๊ย ตายคนเล่น zzz ยังดูไม่ออก แต่เราดูออก <chuckles>
พี่ก็เอาสุดซอยเกินเนี่ย
อืม อืม
ไหนสั่นแบบไหนอันนี้สั่นปะ
โอ้ ไม่สั่น
ยัง ยัง ยัง
มันสั่นยังไงวะ
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกนี่ไง
เดี๋ยวจะเห็นแล้ว เพราะว่ามัน
อันนี้เห็นแน่นอน
มันล่อซะมิดด้ามเลย
อุ๊ยไหนสั่นยังไง
เนี่ยเห็นปะเนี่ย
อืม
สั่นแบบนี้ปะ
เนี่ยเนี่ย
ดูนะ
มันจะเคลือบทอง
สองทองสองทองปะ
ไม่ใช่ว่า
สองทองปะสองทอง
<unintelligible>
โอ้ทองเดียว
มันจะ
ทองเดียว
ตัวที่สองตัวที่สอง
สั่นเหมือนแบบสั่นทั้ง
ตัวที่สอง
อันน่ะ
ได้
ขอให้ได้
Yanagi
เออ เคลือบทองว่ะ
อ
เยี่ยม
ี
เออ
จบไปปิดเกมนอน
เฮ้ยเหลืออาวุธ
ทอง
นี่
ยังไม่จบยังไม่จบ
เดียว
ได้ได้ได้ประดับไอดีแล้วอืม
ว่า
กำลัง
สวยครับพี่
เยี่ยมคุณเต้ได้แล้วปิดป่ะปิดเกมนอน
อุ๊ย
กำลังใจในการเล่นไม่นอนฮะคืนนี้อีกวันหนึ่ง
อ่า
กัดฟันเลยอะ
ไปกันต่อ
ดีใจ เธอ
วันนี้ก็เปิดไปเยอะแล้วเนี่ยเปิดไปยี่สิบโลละ
ไม่แต่คือคืนนี้ยังไงต้องนอนเพราะเมื่อคืนไม่นอนมาแล้ว
เออพี่เต้เดี๋ยวก็ตายหรอกไม่นอนอ่ะ
เออไม่เป็นไรฮะโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆเดินทางง่าย
มันจะไม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะดิมันอยู่ที่ร่างกายเราดิ
ๆบายพาสเนี่ย
<laughs>
ก็เกินไปนะ
ต้องบายพาสเลยเหรอวะ
บายพาสลงๆอะ
เราก็รีบเกิน
ไม่หรอกก็คือ
พี่เต้ดวงดีมาก
อา ไป กด ต่อ คนนี้ ไหม หรือไม่เอา
เอาเอาเอาเพราะว่าอวยฮะ
หิมะที่ลึกสุด ซอย
อันนี้ไม่อันนี้อันนี้ไม่มี
อันเนี้ยผมมีการันตีเพราะฉะนั้นไม่ต้องลุ้นอะไรก็ได้ครับเพราะมีอยู่แล้วลุ้นให้
อุ๊ย เอาจริงเหรอการันตีเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าผมแอบเพราะว่าผมทะลึ่งไปแอบเปิดอาวุธซีซ่าแล้วมันหลุด rate ได้อาวุธโคยดะมา
อ๋อ
คือตอนเนี้ยใน เอ ดี ผมอะมีอุปกรณ์ก่อสร้างเต็มเลยแต่ไม่มีทีมงานเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
โอ้
ผมอัดผมอัดคลิปไว้อยู่อะ
ของพี่มีมีผมโคลิดาอีสองอะ
พี่ไม่มีตัว E สองตัวเลยมี E หนึ่งสองตัวโซเยอร์กับกับอะไรวะกับน้องเมด
ดีน่า
ดีน่าเยอะ
มีมี
ไม่ใช่
วิธีสังเกตง่ายๆว่ามันจะได้ S หรือไม่ได้ S อะเวลามันขึ้นนี่เนี่ยอะไรนะไอ้ม้วนเทปอะมันจะมีมันจะมีการเลี่ยมทองออกมาหนึ่ง step
จริงปะไหนลองดูดิ
จริงครับ
ไหนเลี่ยมตรงไหนชี้
อันนี้ไม่เลี่ยม
เลี่ยมทองตรงเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ครับไม่ครับไอ้เมื่อกี้มันไม่เลี่ยมขนาดนั้นนะถ้าเกิดเลี่ยมนี่คือมันต้องเป็นแสงแบบเหมือนมีแสงผ่านไปอะสีทองอะ
จริงปะจริงปะ
จริงสิ
เนี่ยนี่ได้แล้วแหละไหนขอดูเลี่ยมทองหน่อยดิ ไม่เลี่ยมอ่ะ
เราเตรียม
เนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะ
นี่เลี่ยมแล้วเหรอไม่เลี่ยมอ๋อเลี่ยมตรงเมื่อกี้
เลี่ยมตรงเมื่อกี้
นิดเดียวเองมันมันจะเหลื่อมๆนิดเดียวเลย
สองทองป่ะสองทองป่ะ
ทองเดียว
โอ้โหนึกว่าสองทอง
ตก
นี่เปิดประเดิม
ตก ตกใจนึกว่าไอ้นี่แรงเอส
นี่ท้ายๆเลยพี่เต้อันที่แปดนุ่น
มันได้อยู่แล้วเนาะมันจะคิดไปเถอะ
อืม
เห็นปะ
นี่
อ้าวต่อไปออยเปิด
ยังยังพี่ยังยังผมเพชรไม่เพชรไอ้นี่ไปแล้วผมกดไปแล้วเดี๋ยวหน่อยเองเนี่ย
เอาจริงเอาจริงๆไหม โอ้โหแปดร้อยยังไม่แรกเลย
กูเต้เก็บไว้ทำไมเยอะแยะวะน่ะ
ผมกำลังตัดสินใจว่าผมจะเปิด Brimstone ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็หลุดได้ไม่ต้องเปิดหรอกพี่เต้เปิดหรอกพี่เต้
แค่แค่นั้นเลยพี่
เอาไว้ให้ใครใช้อ่ะ
Brimstone ให้กับให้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 
โรเจอร์
โซเยอร์ก็ใช่กับอีกตัวหนึ่งผมลืมชื่อสู้หยวนนะนึกออกแล้ว
Awaiting further instructions.
มี tutorial ให้ด้วย ไม่แสดงครับไป ไปไกล
Let's take a break.
Piper
ๆนี่อย่างน้อยก็ไปเปอร์ก็หก
ดีใจด้วยพี่เต้วันนี้สมหวังดังตั้งใจ
ใช่ ได้มาปุ๊บเราก็อัพเลยอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่กลัว พี่กลัวไอ้นั่นมากอะแม่งฮองไกพี่จะหลุดอีกไหมเนี่ยกูกลัวเหลือเกิน
Yukishiro Yanagi, awaiting orders.
ฮองไกพี่ตุดมาสามตู้ติดแล้วอะ
เออ เชยๆที่พี่ดวงดีนี่ไง
ฮะดวงดีแหละ
อืม
ดวงดีตอนอะเครอนอะ
เออก็จริงนะ
โอ้โหมันก็ชดหนักไปปะ
อืม
ชดใช้นานจังอะ
เออนานไปปะ
นานฮะเหมือนคนเป็นหนี้อะ
เออ หลุดไฟไฟ หลุดอะไรวะเฟยเซียวแล้วก็อะไรวะตัวหมอชาบู
ชดใช้ด้วยตอนนั้น เราคุณเมอาแทบเป็นไบโพล่า
หลุดทุกตัวกูอยากจะร้อง เดี๋ยวดูซันเดย์จะหลุดไหม
อ่าดีแล้วพูดดีเยอะผมจะได้เอาผมจะได้ตัดเอาไปลง
อุ้ย เฮ้ยเขาเตรียมของว่าเขาแบบพร้อมของแท้
เราเตรียมพร้อม
ใช่ผมเตรียมพร้อมมากเพราะผมต้องได้
พี่ก็ พี่ก็เตรียมเตรียมของไลเตอร์ไปละ
กูต้องได้
ไลเต้เปิดกาชาถาวรสิบเร็วได้อีกสิบเร็ว
ใช่
การดูกาชาถาวร
Yukishiro Yanagi, awaiting orders.
อ้าว
นี่ฮะถาวรสิบเอ็ดโล
อุ้ยมีคนทำหน้าที่แทนเราแล้วเว้ย
เฮีย
ทองก็เก่งอ่ะไม่มีทางทองหรอก เอาเฮียทอง
What
จริงปะ
จริง สองทองด้วย
ว้าว อุ้ย
เฮีย double ทอง
เท่ เดี๋ยวดูนะน่าจะเป็นอาวุธหนึ่งมาตัวหนึ่ง อันนี้เวอร์จริง
หนึ่งอันที่สี่อ่ะ
ประมาณโลที่ห้าโลที่ห้ากับโลสุดท้ายค่อยๆไปไป
ห้าหรือสี่ไม่รู้
เยี่ยมมึงสองทองรอบที่สองในเกมนี้สุดยอด
อะไรวะโคตรเวอร์อะอยากได้บ้างเราได้แต่สองทองแมงบูเล่ใช่ไหม
อ่าแล้วตอนเนี้ย
ต่อไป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 ทองต่อไปห้าดาวแล้วต่อไป
ปั๊มปั๊มเนโกมาตะ
พามพาม
Join you for some fun.
<laughs>
ผมอยากได้นะเนโกมาตะผมมีของด้วยเฮียแต่
อยู่ดี
<laughs> ไม่มีตัว
ลีน่า
แล้วก็โลที่สิบ
ลีน่า เอ็ม หนึ่งจงมาขอร้อง
ที่ว่าอาวุธที่เต้อยากได้นั่นแหละที่เดา
จะได้จบ
ใช่อยากได้มาก
บิมสโตนนะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้วอาวุธสุดท้าย
นี่ไง
<laughs> ไม่ใช่
เอ้ยยังว่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่หลอนแล้ว
ยัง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 มาแล้วมาแล้ว
ยัง
ต้องมาแล้ว
Technical issues.
เอา
นี่ไง ล่ะ
I should be able to help.
เกรสไง
เอาจริงๆปะ เอ็มสอง
เรส
อะ เอ็ม สอง อะนะเกตอะ
เอาว่ะเขาได้สองตัว double ทอง
สุดยอดอ่ะได้ทองสองทองได้ไงแคปเลยเขาเป็นไอ้นั่นประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน
ได้ ได้สองทองใช่ไหม แคปไว้
พี่เต้เวอร์มากรอบแรกไอ้
แล้วก็
เขาเคยได้แล้ว
นั่นอ่ะรอบ
แล้วก็
ไม่ใช่เหรอ
รอบแรกได้ไหนมา
แล้วก็เดี๋ยวไปฝากคันตรงนี้ก่อน
พี่เต้รอบแรกรอบแรกได้ตู้ไหนมาสองทอง
รอบแรกได้ตัวถาวรเลยอะ